ฝ่ายค้านหรือฝ่ายแคนป่วนสภาหรือคนบ้า ทุกคืนวันเสาร์และวันอาทิตย์สองทุ่มตรงก่อติดทุกประเด็นร้อน วันเสาร์นี้อยู่กันแบบฉายเดี่ยวกับจิรายุห่วงทรัพย์ วันนี้ขอจัดสักหนึ่ง เอ็ม วี เล็กๆให้กับพี่น้องแฟนรายการดับเครื่องชนให้ได้เพลิดเพลินใจขับกล่อมไปด้วยเสียงเพลงก่อนนอนด้วยเนื้อหาที่โดนใจวัยรุ่นอย่างเราๆกับเพลงมาร์คต้องยอมเปลี่ยนแปลงแม้แค่ชื่อเพลงก็โดนใจวัยรุ่นซะแววจะจ้าบหรือไม่จ้าบก็มารอฟังกันเองได้เลย ไม่รู้จะเรียกว่าอย่างไรดีกับฝีมือฝีปากหรือจะฝีตรงไหนก็ช่างของพรรคพวกแมลงสาบเมื่อรัฐมนตรีช่วยลงพื้นที่ตรวจสอบข้าวเน่าที่ทิ้งเกลื่อนโดยก่อนหน้านี้ปลาบูชนเขื่อนอ้างว่าเป็นข้าวจากร้านถูกใจแต่ไงข้าวถึงผลิตตั้งแต่รัฐบาลสมัยพรรคประชาธิปัตย์โดนเหยียบหน้าหงายคนเดียวยังไม่พอสิริโชคโสภายังมีหน้าออกมาโพสต์เฟซบุ๊กให้หน้าแตกไปด้วยอีกคนงานนี้จะไม่ให้เรียกว่าหน้าแหกและจะเรียกว่าอย่างไรล่ะครับพี่น้อง ทุกประเด็นฮอตพร้อมจ่อก่อติดวันนี้กับดับเครื่องชน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการดับเครื่องชนเป็นประจำทุกคืนวันเสาร์และวันอาทิตย์ครับและสวัสดีท่านผู้ฟังที่ฟังอยู่ทางวิทยุชุมชนทั่วประเทศครับที่ลิงก์สัญญาณไปทุกจังหวัดในภาคเหนืออีสานกลางใต้นะครับขอบพระคุณจริงๆครับสำหรับการติดตามรายการผมแล้วก็โหวตกันเข้ามาเยอะนะฮะแล้วก็ให้เป็นรายการอันดับต้นๆของสถานีจริงเท็จประการใดไม่รู้นะแต่ว่าขอทำหน้าที่ตรงนี้เพื่อพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่องครับท่านผู้ชมที่ไปให้กำลังใจผมเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาที่ศาลอาญานะครับก็ขอขอบพระคุณท่านอีกครั้งหนึ่งครับผมไปฟังคำพิพากษาคดีสำคัญซึ่งถือว่าเป็นคดีเด็กๆแหละครับคดีที่ว่านี้ก็คือนายเกียรติสิทธิอมรสสพรรคประชาธิปัตย์ยื่นฟ้องหมิ่นประมาทหาว่าผมหมิ่นประมาทเขาเนี่ยนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมจำความได้ไหมฮะในกรณีที่ตำรวจปทุมธานีไปพบบ้านหลังหนึ่งครับที่มียาเสพติดทั้งยาบ้ายาไอซ์ซ่อนอยู่นับล้านเม็ดเนี่ยนะครับในห้องเก็บของ ปรากฏว่าตำรวจสอบสวนไปก็พบว่าเป็นบ้านของคุณจริยาหานนลงค์หรือว่าลูกตาลอดีตภรรยาของคุณโดโดยุทธพิชัยชาญเลขาซึ่งในขณะนี้เนี่ยนะครับก็มาเป็นแฟนใหม่ของคุณเกียรติสิทธิอมร ซึ่งแน่นอนครับในกระบวนการการสอบสวนของตำรวจนั้นก็ว่ากันไปนะครับว่ายาบ้าไปเกี่ยวข้องกับใครใครเป็นเจ้าของอาชญากรอาชญากรรมที่เกิดขึ้นนั้นเป็นใคร แต่ที่แน่ๆก็คือผมกับคุณโดโดยุทธพิชัยชาญเลขาเนี่ยท่านผู้ชมครับสนิทกันมาตั้งแต่สมัยทำงานวงการการแสดงเนี่ยนะแล้วก็ไปพักผ่อนนอนหลับด้วยกันในต่างประเทศไม่ได้ไปก็ไปนอนกับผมนะไปเที่ยวด้วยกันหลายครั้งตอนในสมัยนั้นเนี่ยคุณจริยาคุณลูกตาลก็ไปกลางต้งกลางเต็นท์ทั้งในประเทศด้วยคือแต่ก่อนเนี่ยชอบขับรถเที่ยวกัน นะฮะหลังจากที่เขาเลิกกันไปเนี่ยแล้วก็มีข่าวนี้ครับบอกว่าพบยาบ้าที่บ้านลูกตาลอะไรเนี่ยนะคุณโดโดก็บอกผมก็บอกว่าช่วยแถลงข่าวให้หน่อยเถอะว่าผมเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องแล้วเลิกลากันไปกับคุณลูกตาลแล้วก็ปรากฏว่าผมก็นำภาพนะครับเป็นคุณเกียรติสิทธิอมรกับคุณลูกตาลแล้วก็บอกนี่คือความรักใหม่ แล้วก็บอกนะครับบอกว่านี่เป็นสิ่งที่ต้องติดตามตรวจสอบนะครับว่ายาบ้าจำนวนมากมายเนี่ยเจ้าของบ้านคิดอย่างไร คนละเรื่องเลยนะครับผมไม่ได้บอกเลยว่าคุณเกียรติสิทธิอมรเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดคุณเกียรติสิทธิอมรไปยื่นฟ้องต่อศาลแพ่งเรียกค่าเสียหายผมสองร้อยล้านบาทนะครับ แล้วก็ฟ้องต่อศาลอาญาตรงพิจารณาความมาตั้งแต่ปีที่แล้วครับสอบพยานทั้งพยานโจทก์พยานจำเลยมาเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาครับศาลก็มีคำพิพากษาออกมาครับก็ขอขอบพระคุณนะครับศาลท่านบอกว่าเป็นการติชมเป็นเรื่องปกติของการตรวจสอบนะแล้วก็มีคำพิพากษายกฟ้อง ก็ขอบคุณนะครับนักข่าวถามผมครับบอกว่าจะฟ้องกลับคุณเกียรติสิทธิอมรไหม ผมไม่ใช่พวกเล้าหรือนะฮะ อะไรที่เป็นแบบแฟร์ๆลูกผู้ชายทำงานการเมืองถูกฟ้องมาผมก็ไปขึ้นศาลอธิบายความตามสิ่งที่ได้ปฏิบัติมา และจะฟ้องกลับไหมไม่มีแน่นอนครับก็ถือว่าเป็นคดีความของผมซึ่งจบไปอีกหนึ่งคดีนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วก็มีอีก เจ็ดแปด คดีว่ากันไปครับตามกระบวนการตั้งแต่การชุมนุมตั้งแต่หลังปี สี่เก้า เป็นต้นมาเนี่ยนะฮะก็มีคดีความเข้ากับพี่น้องเรามากมายพวกผมในฐานะผู้แทนราษฎรอาจจะโชคดีกว่าท่านหน่อยเวลาที่เปิดประชุมสภาไม่ต้องไปขึ้นศาลเนื่องจากสมัยประชุมมีอำนาจคุ้มครองไว้อย่างนี้เป็นต้นนะฮะแต่ท่านผู้ชมครับฟ้องกลับหรือไม่ยืนยันนะฮะไม่ฟ้องกลับครับแล้วก็ดำเนินชีวิตต่อไปครับจะติดตามตรวจสอบกรุงเทพมหานครกันต่อท่านผู้ชมครับสัปดาห์ที่ผ่านมามีเรื่องในสภากรุงเทพมหานครน่าสนใจเรื่องหนึ่งครับก็คือเรื่องของสกของพรรคประชาธิปัตย์เอง นะฮะคาดว่าอยู่ฝั่งธนบุรีเนี่ยก็ทนไม่ไหวครับยื่นเรื่องเข้าสภาผู้แทนสภากรุงเทพนะฮะคล้ายๆกับสภาผู้แทนราษฎรนี่แหละแต่ว่าเป็นสภากทม เรื่องกรณีที่กล้อง ซี ซี ที วี ใช้งานไม่ได้เยอะแยะมากมายในกรุงเทพมหานครครับชาวบ้านร้านช่องนั้นก็ร้องกันเยอะครับบอกว่าเกิดอาชญากรรมขึ้นมาเนี่ยไปขอภาพจากกล้องวงจรปิดปรากฏว่าไม่มีภาพท่านผู้ชมจำได้ใช่ไหมฮะผมเป็นคนเดียวในกรุงเทพมหานครครับที่ติดตามตรวจสอบแทนพี่น้องประชาชนคนกรุงเทพไม่ว่าท่านจะชอบพรรคเพื่อไทยหรือไม่ท่านจะโกรธคุณทักษิณอย่างไรท่านจะไม่ชอบท่านนายกยิ่งลักษณ์หรือไม่ เป็นเรื่องของท่านครับแต่ผมในฐานะผู้แทนราษฎรท่านจะอยู่ฝั่งประชาธิปัตย์แต่ถ้าท่านเกิดอาชญากรรมแล้วลูกหลานท่านเสียชีวิตไปไปขอกล้อง กล้อง ซี ซี ที วี จากกทมแล้วไม่มีภาพบันทึกอย่างนี้ผมต้องตรวจสอบนะครับคดีความคาอยู่ที่ปปชอยู่ในขณะนี้ซึ่งแน่นอนครับ ดี เอส ไอ นั้นก็ส่งเรื่องต่อไปที่ปปชเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นต้องติดตามต่อนะฮะวันนี้หลายพื้นที่ในกรุงเทพมหานคร กล้อง ซี ซี ที วี ใช้งานไม่ได้เยอะจริงๆท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเราจึงคาดหวังกันได้ไหมครับว่าที่เขาติดกัน สองหมื่น ตัวเม็ดเงินหลายพันล้านบาทเนี่ยมันจะมีค่าคุ้มประโยชน์ทำไมไม่ไปติดที่โรงพักผมไม่แน่ใจ แล้วก็ไม่เข้าใจจริงๆครับว่าติดเต็มไปหมดอย่างกระพวงอะไรสักอย่างขึ้นไปเสาหนึ่งโอ้สี่ห้าตัว แล้วพอไปขอดูภาพมีบ้างไม่มีบ้างอย่างนี้เป็นต้นอีกเรื่องหนึ่งที่ติดตามตรวจสอบกทมท่านผู้ชมครับก็คือเรื่องของถังขยะฝังเพชรท่านผู้ชมจำได้นะฮะไอ้สีน้ำตาลที่มีตะข่ายรอบๆแล้วมีฝาพลาสติกสีใสๆเนี่ยนะวางตามริมถนนเต็มไปหมดตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมา วันนี้พี่น้องประชาชนส่ง เอส เอ็ม เอส มาหาผมแล้วก็อีเมลเข้ามาเนี่ยนะครับบอกว่า คุณจิรายุ มันหายไปจากถนนในกรุงเทพมหานครเยอะเหลือเกิน ผมก็ได้คำตอบอย่างนี้ครับหนึ่งลอยน้ำหายไปบ้างสองพังบ้างคือถังขยะสมัยก่อนสีเขียวๆอันใหญ่ๆที่วางตามป้ายรถเมล์อันนี้สุดยอดแล้วไปซื้อถังขยะอะไรมาก็ไม่รู้อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งท่านผู้ชมครับสนามฟุตซอลที่หนองจอกนี่เดือนเจ็ดแล้วนะ นี่จะครบปีแล้วมันยังทำไม่เสร็จเลยถ้าเป็นผมผมแบบ มุดรูที่ไหนอยู่ไปแล้วอายอ่ะ แต่เป็นไงฮะพอตรวจสอบก็ด่าหาว่าเกมการเมืองเอ้าไม่ให้พวกผมในฐานะสสไปตรวจสอบ และประชาชนที่เขาดูรายการอยู่เนี่ยท่านผู้ชมที่ชมรายการผมเนี่ย ท่านจะกล้าไปตรวจสอบคนพวกนี้ไหม ถูกไหมฮะมันก็ต้องพึ่งผู้แทนราษฎรนี่แหละเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับนี่เป็นการทำงานของผมในฐานะพี่น้องที่ร่วมชะตากรรมกันมาและต่อสู้เพื่อระบอบประชาธิปไตยกันมานะ ส่วนในพื้นที่ผมเขตคลองสามวาสามวาตะวันออกสามวาตะวันตกทรายกองดินกองดินใต้และแขวงบางชัน ท่านมีผู้แทนราษฎรคนนี้นะครับทำงานอย่างต่อเนื่องแล้วก็ติดตามทุกสถานการณ์ครับไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาระดับท้องถิ่นปีนี้ขออภัยท่านผู้ชมนะครับที่อยู่ในพื้นที่บ้านผม ผมงดการสัมมนา สัมมนาคือคือการพาคนไปเที่ยวนะครับพรรคบางพรรคการเมืองครับใช้เงินพาไปสัมมนาไหว้พระเก้าวงเก้าวัดอะไรเนี่ยนะฮะ ถามว่าได้ประโยชน์ไหมได้ครับแต่ประโยชน์ในพื้นที่บ้านผมเนี่ยถนนหนทางมันยังแย่อยู่งบประมาณปีนี้ผมเลยหยุดการสัมมนาครับและเอางบประมาณทั้งหลายแหล่เนี่ยลงไปทำถนนหนทาง ปีหน้าจะสัมมนาอีกก็ค่อยว่ากันครับเพราะการสัมมนานั้นได้อย่างเดียวคือได้เที่ยว แต่ที่แน่ๆก็คือบางทีมันก็หายไปนะครับเพราะฉะนั้นบอกพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับว่าผมลงพื้นที่อยู่ในบ้านเราเกือบทุกวันนะฮะเสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้ว่างเว้นวันดีคืนดีก็ไปตั้งแต่เช้ายันเย็นไปพบปะพี่น้องประชาชนรับฟังปัญหามากมายครับ ท่านผู้ชมครับมาดูเรื่องของดับเครื่องชนในคืนวันเสาร์ ยี่สิบ กรกฎาคมนะฮะเป็นวันหยุดต่อเนื่องวันนี้วันเสาร์พรุ่งนี้อาทิตย์วันจันทร์เป็นวันอาสาฬหบูชา วันอังคารเป็นวันเข้าพรรษาหลายคนหยุดยาวนะฮะแล้วก็เดินทางออกต่างจังหวัดก็ขอให้ท่านเดินทางถึงที่หมายด้วยความปลอดภัยนะฮะวันจันทร์เนี่ยผมจะเดินทางไปที่จังหวัดจันทบุรี ไป ดูการแข่งขันรถยนต์ออฟโรดซึ่งแน่นอนครับก็เป็นการสมานฉันท์แล้วก็เป็นกีฬาให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้ร่วมสนุกกันนะครับ ส่วนวันนี้มีเรื่องราวอะไรบ้างนะฮะท่านผู้ชมท่านหนึ่งส่งมิวสิกวิดีโอเพลงชื่อว่ามาร์คต้องยอมเปลี่ยนแปลง นะฮะแล้วก็เรื่องของคลิปหลุดนะฮะคุณพานทองแท้ชินวัตรหรือว่าคุณโอ๊คเนี่ยนะครับก็มาวิพากษ์วิจารณ์น่าสนใจเอาเรื่องเลยทีเดียวหนังสือพิมพ์หลายฉบับลงเมื่อวันก่อนเนี่ยนะฮะว่าข้อความที่หลุดจากจีนเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างที่บอกว่าชายหนึ่งกับชายที่สองพูดคุยกันเนี่ยนะฮะว่าเขาพูดคุยอะไรกันบ้าง แล้วก็ติดตามเรื่องของข้าวเน่าฮะโอ้โหประชาธิปัตย์นี่ขยันจริงๆนะฮะไปตรวจสอบชุมชนพอเพียงบ้าง แล้วก็เรื่องของคุณวสันต์สร้อยพิสุทธิ์ครับประธานศาลรัฐธรรมนูญ ให้สัมภาษณ์บอกว่าเสร็จภารกิจแล้วจึงลาออกเออภารกิจอะไรครับ เดี๋ยวต้องดูต่อในช่วงหน้าฮะเดี๋ยวกลับมาดับเครื่องชนกับผมจิรายุห่วงทรัพย์ในช่วงหน้าครับ
ผมเป็นคนหล่อ พ่อผมรวยพันล้าน แต่หากจะหาผลงาน ยังติดยังตันตัวฉันคิดไม่ออก พรรคผมเป็นพรรคใหญ่ ผมไม่เคยใจปอน แค่ทำตามที่เขาบอก หลอกหมดเลยไม่คิดแค่ทำตามยังนึกถึงเหตุการณ์วันแพ้บัญญัติ มันยังจำยังฝังใจ ต้องกัดฟันทนรอเขาให้ลงเพื่อเป็นใหญ่ อยากจะเป็นตัวเองไม่ตามใคร แต่ว่าไทยรักไทยมันเหลือทน ต้องเปลี่ยนตัวเองใหม่และเกมเล่นกล ตัวแข่งไม่ไหวรวมหัวนั่งชวนอย่างนี้เลย โอ้ มักจึงยอมเปลี่ยนแปลง ครั้นมาเลือกตั้งใหม่ แพ้เข้าไปเลยช็อก กดดันให้ท่านแมวออก เกษียณแต่ดันโดนบล็อกยุบสภา ต้องมาอ้างมเจ็ด คิดว่าคงเสร็จเรา แต่ว่าสมองเหมือนเต่า ก็เลยไม่มีใครเขาจะทำตามยังนึกถึงเหตุการณ์วันแพ้บัญญัติ มันยังจำยังฝังใจ ต้องกัดฟันทนรอเขาให้ลงเพื่อเป็นใหญ่ อยากจะเป็นตัวเองไม่ตามใคร แต่ว่าไทยรักไทยมันเหลือทน ต้องเปลี่ยนตัวเองใหม่เล่นเกมเล่นคน กลัวแข่งไม่ไหวรวมหัวนั่งชวนอย่างนี้เลย โอ้ มาร์คต้องยอมเปลี่ยนแปลง